นะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขกับการทำงานทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อืม เยิ้มเลย มาแล้วค่ะ อากาศครึ้มๆมาแล้วนะคะ เมฆลอยมา เรื่อยๆแล้วนะคะ เมฆเริ่มจะหนา เริ่มจะเกาะตัวหนาแล้ว เป็นยังไงเนาะบ้านพี่น้องฝนตกบ่มื้อนี้ มีถั่ว มีถั่วเหลืองด้วย ได้โปรตีนจาก เป็นยังไงเนาะบ้านพี่น้องฝนตกบ่มื้อนี้ ทานไอศครีมอร่อยๆแล้วก็มาขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ให้มาแล้วค่ะ อากาศครึ้มๆมาแล้วนะคะ เมฆลอยมา เรื่อยๆแล้วนะคะ เมฆเริ่มจะหนา เริ่มจะเกาะตัวหนาแล้ว มีถั่ว มีถั่วเหลืองด้วย ได้โปรตีนจาก เป็นยังไงเนาะบ้านพี่น้องฝนตกบ่มื้อนี้ ทานไอศครีมอร่อยๆแล้วก็มาขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ให้ ไอติมขนมปัง ระหว่างรอ ระหว่างรอซ่อมรถ ขอบคุณนะคะ ดวงดาวมานะคะ มอบดาวให้เป็นกำลังใจเป็นแสงส่องทางให้ ชาวครีเอเตอร์ของอย่างเราเดินไปอย่าง มีความหวัง พี่น้องมากิน ของหวาน ทานไอศครีมอร่อยๆแล้วก็มาขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ให้ค่ะ อืม เยิ้มเลย ดาวนะคะ เพื่อนๆที่มอบดาวให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้เฮงๆเจริญเจริญนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดวันและตลอดไปนะคะ สำหรับพี่น้องเพื่อน ระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอแล้วก็ มีพ่อค้ามาขาย ไอศครีม ไอติม แล้วก็ พี่น้องมากิน ของหวาน ไอติมขนมปัง ระหว่างรอ ระหว่างรอซ่อมรถ เราก็มา นั่งกินอยู่ที่ ร้านซ่อมรถนะคะ เราก็มา นั่งกินอยู่ที่ ร้านซ่อมรถนะคะ ไอติมขนมปัง ระหว่างรอ ระหว่างรอซ่อมรถ เป็นยังไงบ้างคะ เช้าวันนี้ฝนตกไหม อยู่ที่อุดรธานีอำเภอหนองแสงตำบลหนองแสงฝนไม่ ฝนยังไม่ตกนะคะ แต่ว่าอากาศ สวัสดีทักทายนะคะทุกคน ดาวนะคะ เพื่อนๆที่มอบดาวให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้เฮงๆเจริญเจริญนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดวันและตลอดไปนะคะ สำหรับพี่น้องเพื่อนดาวนะคะ เพื่อนๆที่มอบดาวให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้เฮงๆเจริญเจริญนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดวันและตลอดไปนะคะ สำหรับพี่น้องเพื่อน เป็นยังไงเนาะบ้านพี่น้องฝนตกบ่เหมือน ดาวนะคะ เพื่อนๆที่มอบดาวให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้เฮงๆเจริญเจริญนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดวันและตลอดไปนะคะ สำหรับพี่น้องเพื่อน เป็นยังไงเนาะบ้านพี่น้องฝนตกบ่เหมือน มีถั่ว มีถั่วเหลืองด้วย ได้โปรตีนจาก อร่อยอร่อยเลยค่ะ อืม ระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอแล้วก็ มีพ่อค้ามาขาย ไอศครีม ไอติม แล้วก็ สวัสดีทักทายนะคะทุกคน ดวงดาวมานะคะ มอบดาวให้เป็นกำลังใจเป็นแสงส่องทางให้ ชาวครีเอเตอร์ของอย่างเราเดินไปอย่าง มีความหวังนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขกับการทำงานทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ทานไอศครีมอร่อยๆ แล้วก็มาขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ให้เพื่อนพี่ๆ ที่ให้ดาวมานะคะ ที่มอบดวงดาวมา แต่ละวันแต่ละครั้งก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญค่ะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ ระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอแล้วก็ มีพ่อค้ามาขาย ไอศครีม ไอติม แล้วก็ดาวนะคะ เพื่อนๆที่มอบดาวให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้เฮงๆเจริญเจริญนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดวันและตลอดไปนะคะ สำหรับพี่น้องเพื่อน พี่น้องมากิน ของหวาน ไอติมขนมปัง ระหว่างรอ ระหว่างรอซ่อมรถ ที่คอยติดตาม คอยเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ กดแชร์ กดไลค์ให้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มา อร่อย อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไอติมขนมปัง ระหว่างรอ ระหว่างรอซ่อมรถ อร่อย อร่อยเลยค่ะ อืม สวัสดีทักทายนะคะทุกคน อู่ซ่อมรถนะคะ อู่ซ่อมรถเครื่องนะคะ นะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขกับการทำงานทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อย อร่อยเลยค่ะ อืม ค่ะ อืม เยิ้มเลย เพื่อนพี่ๆที่ให้ดาวมานะคะ ที่มอบดวงดาวมา แต่ละวันแต่ละครั้งก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญค่ะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เป็นยังไงบ้างคะ เช้าวันนี้ฝนตกไหม อยู่ที่อุดรธานีอำเภอหนองแสงตำบลหนองแสงฝนไม่ ฝนยังไม่ตกนะคะ แต่ว่าอากาศนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขกับการทำงานทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ นะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขกับการทำงานทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมากินของหวาน นี่ก็ได้ เขาเรียกอะไรนะ ไอศครีมขนมปัง อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนพี่ๆที่ให้ดาวมานะคะ ที่มอบดวงดาวมา แต่ละวันแต่ละครั้งก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญค่ะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เพื่อนพี่ๆที่ให้ดาวมานะคะ ที่มอบดวงดาวมา แต่ละวันแต่ละครั้งก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญค่ะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่นี่ก็ได้ เขาเรียกอะไรนะ ไอศครีมขนมปัง อร่อยอร่อยนะคะ อู่ซ่อมรถนะคะ อู่ซ่อมรถเครื่องนะคะ